ไม่มีอะไรเป็นไปไม่ได้ ตั้งแต่อนาคตใหม่มาถึงก้าวไกลพ่อแม่ชาวเชียงใหม่ ไม่เคยหยุดเชื่อมั่นในตัวผม และในที่สุดพวกเราก็ทำมันจนสำเร็จมาเป็นอันดับหนึ่งของเชียงใหม่ กว่า 62,000 คะแนนที่พ่อแม่พี่น้องชาวสันทรายให้กับคุณจีนพุทธิตาไว้ผมขอให้คำมั่นสัญญา ว่าผมกับเขา จะดูแลพ่อแม่พี่น้องชาวสันทรายไม่ให้ท่านต้องผิดหวังแน่นอน แต่ชัยชนะของเรามันมากกว่านั้นครับ การเดินทางของพวกเราพี่น้องชาวสันทรายพี่น้องชาวเชียงใหม่พี่น้องชาวคนไทยที่ดูอยู่ทางบ้าน การเดินทางของเราเริ่มต้นตั้งแต่พฤษภาปี 2535 ที่ใครเรียกว่าพฤษภาทมิฬ จนกระทั่งมาถึงพฤษภาปี 2553 ที่พี่น้องชาวเสื้อแดงต้องเสียเลือดเสียเนื้อหรือที่เราเรียกว่าพฤษภาเลือด หน้าร้อน วันหนึ่งที่สันทราย 14 พฤษภาคมพ่อแม่พี่น้องได้ออกมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงแล้วบอกว่าพอกันที กับพฤษภาทมิฬพอกันทีกับพฤษภาเลือดขอให้เป็นพฤษภาแห่งความหวังสักทีหนึ่ง และได้ประกาศไปทั่วประเทศไทยประกาศไปทั่วโลก ว่าพอกันทีกับการเมืองแบบเดิมและพี่น้องชาวสันทรายเลือกที่จะไปสู่อนาคตไม่ไปสู่อดีตและวันใหม่ ของพี่น้องชาวเชียงใหม่ได้เกิดขึ้นแล้วปาฏิหาริย์มีจริงเกิดขึ้นที่เชียงใหม่เมื่อ 14 พฤษภาคมที่ผ่านมา และชัยชนะนี้ จะเป็นของใครไม่ได้ถ้าไม่ใช่ชัยชนะของประชาชนทุกคน แล้วถึงตอนนี้เสียงปลิ้นแล้วขอดื่มน้ำแป๊บหนึ่ง